ก๊อกก๊อกใครเอ่ยโอ้พิซซ่านี่เองอะขอบใจนะจูลี่ น้ำลายไหลเลยหม่ำแล้วนะ แซ่บอีหลีขอกินด้วยสิใช่ขอกินหน่อยดิแต่นี่มันของฉันนะก็ได้แบ่งให้ก็ได้อะทำไมพิซซ่ามีรูปหน้าตาประหลาดชะมัดเลยว่ามะ แปลกจริงเอานะกินมาไปเถอะ เชิญพบกับชาเลนจ์อาหารรูปทรงต่างๆเลยรีน่าเธอเปิดก่อนสิฮะ ฉันเหรอ ตกใจหมดเลย ก็แค่เยลลี่สอดไส้ รสชาติก็ไม่เลวอ่ะ อร่อยอยู่นะตาเธอแล้วเคลลี่ ว้าว ยุยตาสามเหลี่ยมหลอนกว่านี้มีอีกไหมเนี่ยแจ๋วมากเลย จะหม่ำแล้วนะโอ้ไส้ไม่เหมือนกันด้วยอ่ะจริงด้วยของฉันยังไม่ได้เปิดเลยอ่ะ เคลลี่ดูหน้าฉันสิ คุณพระ หนีแล้วดูไว้นี่คือแผนกำจัดทุกคนออกไป ฉลาดสุดๆแค่นี้ฉันก็กินขนมแบบบุฟเฟ่ต์เลยล่ะ อร่อย Let's go ว้าวมันช่างดูน่าตื่นเต้นมากเลยมินิเค้กวงกลมเหรอไซส์กลางสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมสะเบิ่มเฮิม <laughs> ช็อกโกแลต candy ไว้ตกแต่ง สีทองหรูหรา อ๋อม ละลายในปากขออีกคำฮะ คิดออกแล้ววางลงบนเค้ก ช็อกโกแลตสีรุ้ง จัดไปเลยสิคะ หวานเจี๊ยบเลย เอาล่ะลุย ชีสเค็มเนี่ยนะ กลิ่นแรงอ่ะ ต้องปรุงรสซะหน่อย จุ่มเน้นๆไปเลย ช็อกโกแลตชีสต้องอร่อยแง่ โป๊ะด้วยวิปครีมแหม่ดูหน้าหม่ำมาก แล้วก็ sprinkles ปิดท้ายด้วย cherry on top ผลงานเช่นโบแดงอะนะ นี่มาแลกกันไหม เอาสิมีอะไรมาเสนอล่ะ เอาไปเลยไอโฟนแล้วก็มินิเค้กไงได้ หน้าตามันช่างดูน่าอร่อยเหลือเกิน ไม่ใช่ไอโฟนมันคือก้อนอิฐ น้อยแน่เธอ เย้ย สาวๆ challenge ต่อไปก็คือห้ามทำคุกกี้แตก ถ้ายังไม่อยากจบชีวิตที่นี่แล้วก็ แหมแค่มีเงินก็จบเรื่องไหม วันนี้ฉันเป็นผู้ชนะ เอารางวัลมาเลยมา เอาเลิศอะอร่อยจงเบย อย่าทำหักเชียวนะ เหงื่อไหลไปหมดแล้วเอาไงดี Pop It เหรอซอสเผ็ด เพียงเท่านี้ก็ พร้อมแล้ว พ่นไฟ <gasps> แม่เจ้า หา ได้เยลลี่ Pop It สุดอร่อยเด็ดเฉยเลย อ่ะฉันให้เธอนะอามีนาของปลอมหรือเปล่าเนี่ยแต่ยังไงก็น่ากินอยู่ดีอ่ะตื่นเต้นจังเลยฉันจะทำแต่งไหมนะ ก่อนเล่นดีกว่าเหรอ หักแล้วคือฉันอธิบายได้ ไม่ฟังกันก่อนเลยบังอาจ มาแววฮับบ้าบ้าบ้ากำเหรอ อะไรกระจี๊ดริดเนี่ยให้ตายสิ จะอิ่มไหมล่ะทีเนี้ยรสชาติเยี่ยมยอดมาก เป่าลูกโป่งได้สบายเลย yes เจ๋งเป้ง อีกสักรอบสิยู ขนาดกลางอะ อ๋อคิดออกแล้ว นี่ ม้วนเข้าไปเลย แบบนี้แหละ คอยดูนะมันจะต้องออกมาสุดปังปุริเย่แน่นอนเรียบร้อยแล้วถึงเวลาหม่ำ จับง่ายสบายมืองอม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  เหนียวนุ่ม หนุบหนับอะอร่อยสุดๆจนฉุดไม่อยู่แล้วจ้า เอาล่ะถึงเวลาเป่าลูกบอล เฮ้ยพวกเธอเตรียมตัวของจริงลุยล่ะ ต้องการแบบพอดีคำจากนั้นก็เป่าลม ขอสักคำได้ปะ ไม่ให้ใช่ไหม Happy Birthday นะจ๊ะแดนนี่อะไรอ่ะนี่มันไม่ใช่วันเกิดฉันนะใครสน จุดเทียนได้ โอ้โอ้เครื่องดับไฟทำงานว้าว3 2คนให้ชุ่มฉ่ำไปเลย <laughs> นี่เรามีอะไรอ่ะขนมอร่อยเพียบเลย ดูนี่ ได้ทรงสามเหลี่ยมแล้วนะฉันได้สี่เหลี่ยม Perfect วาดเส้นกันเลยคงไม่ยากขนาดนั้นนะสีเหลืองสวยงามอ่ะ ยอดเยี่ยมเลยทุกคน และ ว้าวเสกกลายเป็นขนมหวาน นี่รู้ใช่ไหมว่ารูปอะไรอ่ะ วิเศษมากดูดีเลย หม่ำกันเลยมา <laughs> ทำได้ดี อร่อยเหอะ แดนนี่นายก็ผ่านสวาปามเลยจ้ะ อร่อย อร่อยต่อ ดาวกับวงกลมเหรอถือซะว่าจบแล้ว อ๋อคิดออกแล้ว ไรอะแค่เปลี่ยนจากรูปดาวให้เป็นร่มแทน โอ้ไม่เคทแพ้ ทีนี้ทำไงอะ ไม่ต้องห่วง นี่ <gasps> วิเศษมาก โอ้ไม่ได้เวลาฝนช็อกโกแล้ว แดนนี่ฉันไม่ลืมความแค้นหรอกนะ ดีมากจ้ะเคท <laughs> เบอร์เกอร์เยอะจุง โหยก้อนเบอเร่อเลยอะเป็นรูปทรงต่างๆซะด้วยสิมาฉลองกันเลย ยังไม่กินอีกเหรอรีดา กล่องใส่เพชรเหรอเอามาทำไมเนี่ย เบอร์เกอร์สุดพิเศษของฉันเอง คอยดูนะ shake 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 อยากเห็นจุง แซนด์วิชสอดไส้เพชรไง <gasps> เหลือเชื่อมากเลยเพื่อน อร่อยเหาะไปเลยงอม เฮ้ยฉันอยากกินบ้างอ่ะ เธอดึงอะไรเนี่ย น้ำผึ้งหวานๆเทให้ทั่วเบอร์เกอร์ของหวานแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร ได้เวลาแล้ว ใช่ กินแล้วนะ จะกินให้อร่อยยันเช้าเลย คิดแป๊บนะลองใช้ส่วนไหนถึงจะเป๊ะ ได้แล้วต้องตัดแบบนี้ฉับฉับฉับ ต้องเพิ่มลูกเล่นซะหน่อย พร้อมนะ ทาดานเคบับเบอร์เกอร์ส่วนนี้ขายได้เป็นล้านๆเลยนะเนี่ย กินให้อร่อยนะจ๊ะเคลลี่ตามสบายเลยนะสาวๆ ผู้พยานขอไปกินข้าวก่อน รอบเนี้ยได้ของถูกใจมากซีเรียลอะได้แต่ของดีๆเพียบเลย oatmeal ลูกเบอร์เรอ จะกินแล้วนะก่อนอื่น นี่เลยจ้ะ อ่างอาบน้ำเดี๋ยวคอยดูนะ ใส่เยอะๆเลยของโปรดนี่นะใส่ให้หมดเลยแล้วกันยังไม่พอใส่อีกใส่อีก แล้วก็ ไฮไลท์เลย ใส่ซีเรียลตามใจชอบน่ากินนะ งั้นจะมาไม่อิ่มถึงชาติหน้าเลยก็แล้วกัน <gasps> แหลมเลิศ อามีนา ตัวจิ๋วเลยอ่ะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวจะช้าก่อน จะกินฉันเหรอหยุด เขาอย่างชั่วแอบมาอยู่กับขี้ฟันก็ได้พร้อมนะ คอยดูนะหมัดพิฆาตซัดให้ร่วงอ๋อไม่ ไม่จริงนะโอ้ยเจ็บชะมัดเลยอามีนะ ปาร์ตี้พิซซ่า มาดื่มด่ำรสโอชักกันเลยจ้าโอ้ วิเศษดูหน้าพิซซ่าแน่เลยเห็นแล้ว น้ำลายจะไหลอมงมงม งมอม อมอมงมงม งมโอ้โอเคเข้มข้นจริงๆเลย ไม่นะแดนจะไปกินพิซซ่าของแกไม่ได้นะโทษทีไม่ ว่าแผนอะไรอยู่อ่ะ เบบหัวหอม <laughs> อยู่ทุกที่เลย ให้ตายสิ นี่เธอจะหลงไหลในพิซซ่ามากจนไม่ทันสังเกตเลยเหรอมัวแต่อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อยู่ได้อะมาเลยโอ้โห ขึ้นจมูก <gasps> กลิ่น คุณคะเราต้องกำจัดกลิ่นด่วนมากับเราเถอะค่ะ ให้ตายดวง สวยจริงๆแดเน่ bye bye <laughs> สนุกสุดเหวี่ยงเลยใช่เปล่า หวังว่าจะชอบกันนะ ตอนใหม่ๆกำลังจะมาอีกไม่ช้ากดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อเตรียมตัวเลยอย่าลืมกันล่ะทุกคนแล้วเจอกันบาย <laughs>